สวัสดีพี่วินเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่หกร้อยเก้านะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับ เนื้อเงินก็มีนะครับสามร้อยเหมือนกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเข่าตุ่มนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จเข่าตุ่มนะครับ เก่าสวยๆเลยนะครับ สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นรูปหล่อนะพระอาจารย์ฟั่นนะครับ รูปหล่อนะครับพระอาจารย์ฟั่นนะครับ รูปหล่อพระอาจารย์ฟั่นนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นพระปิดตาเก่านะครับ เนื้อออกสีเงินเงินนะครับเนี่ย เนื้อออกสีเงินนะครับเป็นโลหะนะครับนี่ครับ หมายเลขสามนะครับ ตาเนื้อโลหะเก่านะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับเนี่ย หลวงพ่อวงวัดปริวาสรุ่นแรกนะครับเนื้อนวะนะครับ รูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อวงเนื้อนวะนะครับเนี่ยครับ มาแบ่งปันนะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นงบน้ำอ้อยนะครับหลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับ งบน้ำอ้อยหลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ดเนื้อดินนะครับเนื้อดินเผานะครับดูนะครับเก่านะครับ สวยคมๆเลยนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นสมเด็จอกวีนะครับ สมเด็จอกวีหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ สมเด็จอกวีหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นเจ้าสัวนะครับเลี่ยมเก่านะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เหรียญหล่อเจ้าสัวเลี่ยมเก่ามีชานด้านหลังนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ บางคลานนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนื้อทองผสมพิมพ์ขี้ตานะครับหมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นชูชก น่าจะเป็นเขาแกะนะมีจานนะครับ ชูชก แกะนะครับมีจานนะครับ ชูชกแกะนะครับเก่าๆมันๆมีจานนะครับ สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็น พระลีลานะครับ หลวงพ่อขอมนะครับสองพันห้าร้อยห้านะครับ วัดไผ่ลงวัวนะครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมนะครับกระไหลทองยังเต็มอยู่เลยนะครับ พระลีลาหลวงพ่อขอมปีสองพันห้าร้อยห้านะครับนี่ครับ สามร้อยบาทเหมือนกันนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอรูปหล่อหลวงพ่อเอมนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับเก่าๆมันๆเลยนะครับนี่ครับหลวงพ่อเอมนะครับ หลวงพ่อเอมนะครับ นี่ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเอมนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็น พระอุปชาปั้นนะครับ สองสี่เก้าแปดนะครับเหรียญหลวงพ่อปั้นนะครับสองสี่เก้าแปดนะครับประชาปั้นนะครับเหรียญเก่าพศลึกนะครับ นะครับ ประชาปั้นสองสี่เก้าแปดนะครับ อันที่สิบสามนะครับเป็น หลวงพ่อเนื่องนะครับ เหรียญหลวงพ่อเนื่องเนื้ออันปากก้านะครับสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ เหรียญหลวงพ่อเนื่องเนื้ออันปากก้า สองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็น รูปหล่อฤาษีนะครับ หลวงปู่หมุนวัดเขาแดงนะครับเป็นรูปหล่อนะครับฤาษีนะครับ หลวงปู่หมุนวัดเขาแดงนะครับพัทลุงนะครับ สิบห้านะครับเป็นตะกรุดครูบาวังนะครับเนี่ยเลี่ยมเก่านะครับ ตะกรุดครูบาวังครับเลี่ยมเก่านะครับ ได้ซีดแล้วนะครับ ตะกรุดครูบาวังเลี่ยมเก่านะครับเนี่ย ต่อไปหมายเลขสิบหกนะครับเป็น ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ หมายเลขสิบหกเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงสุดวัดกาหลงครับสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับ เป็นหลวงพ่อปานนะครับ หลวงพ่อปานนะครับ ขออภัยนะครับ เป็นหลวงพ่อหลวงพ่อเผือกนะครับวัดกิ่งแก้วนะครับยันนะครับ เป็นพระ ผงรูปเหมือนหลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้วนะครับ หลังยันนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหลังยันนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ พระกิ่งหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะครับ พระกิ่งหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับ หมายเลขยี่สิบนะครับ เป็นซุ้มกอนะครับเลี่ยมเก่านะครับ นี่ครับเป็นซุ้มกอนะครับ เป็นพระผงเป็นพระเนื้อดินนะครับ ซุ้มกอเลี่ยมเก่านะครับ เลี่ยมเก่าโบราณนะครับ เลี่ยมแบบโบราณนะครับหลายๆชั้นนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เงินวัดบางคลานนะครับ เนื้อออกสีคล้ายๆหน้านะครับ ออกแดงๆนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับ เป็นเจ้าสัวนะครับ หูเชื่อมนะครับ น่าจะเป็นย้อนยุคนะครับ เป็นย้อนยุคนะไม่ทราบปีนะเขียนกรรมการนะครับ ปั๊มคำว่ากรรมการแล้วก็มีจานเต็มเลยนะครับ นี่ครับมีสององค์ครับนี่องค์เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ หูเชื่อมเหมือนกันนะครับ ปั๊มกรรมการแล้วก็มีจานเต็มนะครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อโบ้ยนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อโบ้ยนะครับ สภาพมันสวยอยู่นะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อโบ้ยหลังยันนะครับ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับ ยี่สิบห้านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบหกนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะครับ ปีสามห้านะครับ นี่ครับ ปีสามห้าเนื้อนวะนะครับ ตอกก้นหนูนะครับ หลวงพ่อเกษมปีสามห้า เนื้อนวะนะครับตอกก้นหนูนะครับ สามร้อยบาทนะครับ อันนี้ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเปิ่นทอกโค้ดนะครับ ปีสามเจ็ดเหมือนกันนะครับปีสามเจ็ด นี่ครับ ภาพสวยนะครับ ใช้เหรียญกระสาบนะครับ พ่อเปิ่นนะครับยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบแปดเป็นพระกิ่งหลวงปู่คล่ำวัดวังว่านะครับ ปีสามเจ็ดเหมือนกันนะครับด้านหน้านะหน้ากล่องนะครับ พระกิ่งหลวงปู่คล่ำวัดวังว่านะครับ ปีสามเจ็ดนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นปกมะขามหลวงพ่อพุธวัดป่าสารวันนะครับ ปลุกเสก ห้าไตรมาสนะครับเสาห้าไตรมาสสามเก้านะครับ ปลุกเสกเสาห้าไตรมาสสามเก้านะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ พ่อพุทธานิโยนะครับ ปกมะขามหลวงพ่อพุธ ปลุกเสก เสาห้า ไตรมาสสามเก้านะครับ สามสิบก็เหมือนกันนะเป็นหลวงพ่อพุธเหมือนกันนะเป็นเนื้อเงินนะครับเป็นปกมะขามเนื้อเงินนะครับ ปกมะขามนะครับเนื้อเงินนะครับ สามร้อยนะครับเนี่ย มาแบ่งปันนะครับ สามร้อยบาทนะครับเนื้อเงินสามร้อยบาทนะครับ ครับสนใจนะครับสำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ